เอาล่ะ ในที่สุดเว้ย อัปเดตที่ดีที่สุดเท่าที่เกมแนว Tower Defense Roblox เคยอัปเดตมามาแล้วเว้ย คุณอยากรู้ไหมทำไม เดี๋ยวนี่ดูนี่ ดูนี่ ดูนี่ นี่ This is a monkey
Can I have cheeseburger, please?
เอาเบอร์เกอร์ไป โอเค มาล่าสุดนี้ทางด้านของ Doomspire Defense ซึ่งมีการอัปเดตมาเป็นอัปเดตฮาโลวีนที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนทุกอย่างจนสมองผมแทบที่จะรับไม่ได้แล้วก็น้องครับผมว่าอัปเดตฮาโลวีนนี้มีทางด้านของตัวอีเวนต์ใหม่เป็น Bloxer Dream ซึ่งโคตรน่าสนใจและหลายคนบอกว่าโคตรยาก
Mmm, cheese, mmm, cheeseburger.
ไม่เป็นไรเบอร์เกอร์ยังอร่อยเหมือนเดิมอยู่ อ่าเข้าเกมมาแล้ว Bloxer Dream ให้สมัยไทยโดยสุดหล่อเทพซ่าสี่สิบเจ็ด โอ้ย โอ้ my เดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอ้โห กี่ทางเนี่ย หนึ่ง สอง อู้สี่ทาง เฮ้ย เกิน โอเค โอเค เกมมันจะมีมาจากทางนี้เป็นบ้าน แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรคุกเหรอ คุกหรือโรงงานสักอย่าง แล้วก็ตรงนี้เป็นป่าอาให้เดาเลยป่าเนี่ยเป็น Slender Man นะ ตามที่เราเห็นในหน้าปกเกม แล้วก็อันนี้เป็นบ้านอ๋อเคเคเค มามามาการต้นเกมการต้นเกมผมใช้เป็นเอ่อบาร์แรกแล้วกัน คำเตือนมันมีภาพ disturbing ก็คือภาพที่แบบไม่ค่อยน่ามอง เออเก็บไว้แล้วกันนะ อ๋อ มี cutscene ด้วย อันแน่ โอเค อีเวนท์ที่ดีฮะ โอเค นี่คือตัวอะไร slime เหรอใช่ปะใช่ slime ฮะ ตัวเขียวแองแล้ว อู้ โมเดลมันสวยนะ คือตัวมันแบบออกแนวแบบโปร่งใสโปร่งใสอะเออ เหมือนสมองกูเป๊ะเลย โอเคโอเคโอเค เอ่อผมว่าเดี๋ยว เราเก็บตังค์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ผมจะวางทางด้านของ tycoon อ่าแล้วก็ tycoon คือมันให้ตังค์มันเป็นตัวให้ตังค์แล้วเว้ย เอ๊ะตัวใหม่มาแล้วเหรอ อะไรอ่ะ Soldier หนึ่ง ไม่คิดชื่อที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ ชื่อที่แบบอะไรอะชื่อเท่ๆ อย่างเช่นแบบ Runner Soldier หนึ่ง ก็ผมจะเวลาผมมีลูกผมจะตั้งชื่อผมว่าอย่างนี้ฮะผมจะตั้งชื่อว่าสนุกหนึ่ง เก็บตังค์มา ไหนตัวใหม่ไหนตัวอะไรอ่ะเอาได้ไง ตัวอะไรวะ มองไม่เห็น อะไรอ่ะ อิว หยุดเกมแป๊บนี้ อิว ตัวอะไรเนี่ย โหหน้าตาเหมือนออกจากชักชักโครกอ่ะ ผมจะกดตังไปเรื่อยแล้วก็อัปเกรด barrack ทั้งสองตัวเป็นเลเวลสองแล้วก็เลเวลสองมันจะได้ตัวถือลูกซองมาเว้ย บอสแล้วเหรอ อะไรอ่ะ Soldier สามใครเป็นคิดชื่อวะนี่ Soldier สามโอ้โห หน้าแดงเจ๋อย่างนี้ชัดเจนครับพี่เป็นเมนใช่ไหม You got him good job ไม่ขอบคุณที่ชม พวกนี้มันคือตัวอะไรกันเนี่ยกูจะไปรู้เหรอเพื่อนกู ทำไมนายตัวสีเขียว มันตาบอดสีหรือว่าอะไรวะผมตัวสีขาวไม่ใช่เหรอ นี่คืออะไรอ่ะ Purple Slime สลามสีม่วง What โอเคตัวมันระเบิดได้แล้วโอเค คืออะไรวะไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจอะไรสักอย่างในอีเวนต์นี้เลยเว้ย คืออาการผมนั่งเล่นอีเวนต์นี้เหมือนผมนั่งเรียนคณิตศาสตร์อะไม่เข้าใจเชี่ยอะไรเลย แล้วก็อัปเกรดร่างอันนี้เป็นร่างสอง นี่อ๋อนี่ไงความสามารถวอลเชอร์คือมันจะอ้วกเสกลูกน้องออกมาเรื่อยๆเว้ย โอเคโอเค เออโอเคไม่ได้ยากเกินเหตุนะไม่ได้ยากเกินเหตุอันนี้ตอนแรกผมเห็นแล้วผมบอกว่ามันโคตรยากอีเวนต์นี้ผมนึกว่ามันจะยากถึงขั้นแบบบอสเลือดหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบล้าน spawn มา wave แรกอะไรเงี้ยเออนึกว่ามันถึงขั้นนั้นอะ โอเคได้แล้วแล้วก็อัปเกรดอันนี้ เป็น rusher อ่าโอเคแอนิเมชันตายก็คือล้มนอนลงไปกับพื้น โอเค คราวนี้อ๋อไม่ยังไม่เปลี่ยนฮะ ฮะ อย่ามองไปที่มันมันแค่นั้นมันเขียนแค่นั้นที่ผมเห็นนะมันบอกว่าอย่ามองคืออะไรอ่ะ เอา Slenderman เหรอพวกนี้ ไม่ใช่ฮะ Flash Lighter โอ้ว้าว โอเคคราวนี้เราเปลี่ยนมาจากพวกทหารมาตรงนี้แทนว่ะเป็นตรงป่าโอเคเอาว่ะเริ่มแล้วผมว่าตรงนี้น่าจะของจริงแล้วเราน่าจะเริ่มเจอของจริงแล้ว โอเคโอเคโอเค ระหว่างนี้ผมขออนุญาตฟาร์มตังยาวๆเลยฮะ พวกพวกนี้เหมือนจะมีกรอบที่ค่อนข้างสูงมาก ลองระเบิดพวกมัน what แล้วผมไม่มีตัวระเบิดคือไงอ่ะ ซีซีซอ สีซอให้ควายฟัง ไอตัวบินมาอีกแล้ว ตัวอะไรวะนะ Forbidden Fire Forbidden Fire ผมกำลังจะชมเลยนะว่าอีเวนต์นี้คนทำไม่ขี้เกียจอะแต่พอเห็นชื่อศัตรูแต่ละตัวแล้วกูแบบ ผมเอาคำที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปกลับมาได้ปะ Fake off ตามหากระดาษของฉัน Slenderman เหรอมาแล้ว โอ้ยเพลง โจ้เอ้ย มาว่ะมาว่ะมาว่ะ มาแล้วเพลงเพลงเพลงโคตร Slender Man ฮะไหนอะ นี่ไงเฮ้ยอย่ามองอย่ามองอย่ามอง อย่ามองอย่ามองอย่าหันอ๋อหันโอเคเราต้องหันหน้าตัวละครหนีมันเว้ยโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ หันหน้าตัวละครหนีหันหน้าตัวละครหนี ห้ามมองแบบห้ามมองโอเคผม ผม เก็บกระดาษของฉันนี่ไง เจอเจออ้ายอย่ามองอย่ามองมัน แต่ผมผมได้กระดาษแล้วผมได้กระดาษแล้วเมื่อกี้มีอีกอันเหรอ มีกระดาษอีกเหรอโอเคมีอันเดียว เจอมันวาบหนีมันวาบหนีมันวาบหนี ไปแล้วหยุดก่อนหยุดเกมหยุดเกม โอ้ my god อุ้ยคุณดูมันดิ โคตรเท่ เย้ คือตอนแรกผมกะจะหยุดเกมเพื่อดูหน้ามันหน่อยว่ามัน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 มัมมัมมี่อะ ผมต้องให้ผมต้องให้บาเล็กแบกสุดชีวิตตอนเนี้ย ตามหากระดาษของฉันอีกแล้ว ไหนนี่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 เก็บเก็บเก็บโอเค ได้ได้แล้วได้ได้แล้วเออสวย มันมันวาร์ปอีกแล้วมันวาร์ปอยู่นั่นแหละ ผมตายไปเนี่ยผมตายไปเนี่ย โอเคตายไปเนี่ย เออเออ ไอหน้าขาวปัญญาอ่อนใส่สูท